รูปแบบการนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านลานกระบือ โรงเรียนบ้านลานกระบือ ใช้การนิเทศภายใน เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้การนิเทศภายในแบบ Miller Model ภาพสะท้อนความสำเร็จ ภายใต้การควบคุมโดย วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วยรายละเอียดดังนี้ P มีองค์ประกอบคือ M Manage the Action Plan การวางแผนการนิเทศและการบริหารจัดการ I Information and Communication Technology การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีการสื่อสาร R Realize การสร้างความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน D มีองค์ประกอบคือ R Responsibility บทบาทภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ C มีองค์ประกอบคือ O Ongoing Development การติดตามและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง A มีองค์ประกอบคือ R Reflection การสะท้อนภาพความสำเร็จ ซึ่งขั้นตอนการดำเนินการรูปแบบดังกล่าว ได้นำหลักการบริหารวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ มาใช้ในการขับเคลื่อนรูปแบบ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน ได้แก่ Manage the Action Plan การวางแผนการนิเทศและการบริหารจัดการ ผู้นำชุมชน คณะครู และผู้ปกครอง ร่วมมือกัน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นคณะกรรมการอำนวยการ มีผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้ประสานงาน ยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ปฏิบัติงานร่วมกัน วางแผนการนิเทศภายในที่ชัดเจน โดยยึดวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาครู สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดระบบ โครงสร้างการบริหารให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบงานนิเทศ จัดวางตัวบุคลากร และคณะกรรมการรับผิดชอบ จัดทำแผนการนิเทศภายใน จัดการงบประมาณและวัสดุ อุปกรณ์สำหรับการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผล เพื่อใช้ข้อมูลในการปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น Information and Communication Technology การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีการสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการรวบรวม จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ทั้งเอกสาร ไฟล์ประมวลผล Excel หรือ Google Sheets รูปภาพ คลิปวิดีโอ ไฟล์นำเสนอ ในระบบจัดเก็บที่ Google Drive เชื่อมโยงกับสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook หรือ ไลน์ Group เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับการวางแผนการนิเทศภายใน Realize สร้างความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน ผู้บริหาร ทีมนิเทศ และผู้รับการนิเทศ มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน หรือให้ความช่วยเหลือครูในโรงเรียน ทั้งด้านการจัดการเรียนรู้ บุคลิกภาพ สร้างขวัญและกำลังใจ ความพึงพอใจในการทำงาน ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และการรักษาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตลอดจนการพัฒนาวิชาชีพ ให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สอง ขั้นดำเนินงาน Responsibility บทบาทภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ การนิเทศภายในโรงเรียน เป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารการศึกษา ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากสามฝ่าย คือ ฝ่ายบริหาร ผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ ดำเนินการโดยใช้ภาวะผู้นำ ทำให้เกิดความร่วมมือ ผู้ถูกนิเทศให้ความไว้วางใจ เต็มใจในการพัฒนา หรือการเปลี่ยนแปลง ลงมือปฏิบัติจริง ทดลองใช้เครื่องมือ และวิธีการที่ร่วมกันคิด เน้นการปฏิบัติงานในขอบเขตที่ตนเองรับผิดชอบ มีการควบคุม กำกับ ติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด สาม ขั้นตรวจสอบประเมินผล Ongoing Development การติดตามและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามจุดหนึ่ง ทีมนิเทศติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลจากฐานข้อมูล และในระหว่างที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ดำเนินการกำกับติดตาม แผนการนิเทศที่โรงเรียนได้จัดทำไว้ โดยคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน นำโดยผู้บริหาร และครูวิชาการ ตรวจสอบการปฏิบัติงานของครู ร่องรอยหลักฐานชิ้นงาน ใบงานของผู้เรียน นำไปสู่การปรับปรุง และพัฒนาให้เกิดประสิทธิผล ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ที่หลักสูตรกำหนดไว้ บันทึกผลการนิเทศ เพื่อสรุปผลการจัดการศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาส่งเสริมและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูต่อไป สองจุดหนึ่ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูลของผู้เรียน และเทคนิควิธีการสอน วิธีการควบคุมชั้นเรียน ตลอดจนปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำปัญหาหรือข้อมูลที่ได้มาแลกเปลี่ยนกัน สามจุดสาม ผู้บริหาร ทีมนิเทศ และครูผู้สอน จัดทำกระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนการเรียนรู้มืออาชีพ ทุกสัปดาห์ เป็นวิธีการสร้างความร่วมมือในการเรียนรู้ของเพื่อนร่วมงาน ภายในสภาพแวดล้อมการทำงานเดียวกัน โดยให้ผู้บริหาร ทีมนิเทศ และครูผู้สอน ได้แลกเปลี่ยนร่วมกันสนทนาปัญหาการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน และนำผลมาพัฒนาต่อเนื่อง จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร สี่ ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา Reflection การสะท้อนภาพความสำเร็จ ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ร่วมกันสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงนั้นๆ ด้วยกระบวนการ เอ เอ อาร์ หรือ After Action Review ที่เรียกว่าการทบทวนหลังปฏิบัติงาน หมายถึง เทคนิค วิธีการ ขั้นตอนหนึ่งในการทำงาน ที่ใช้ในการทบทวนวิธีการทำงาน ทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงาน เพื่อปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นอย่างเป็นระบบ โดยคงไว้ซึ่งวิธีการที่ดีอยู่แล้ว และแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้น เพื่อป้องกันการเกิดซ้ำ รวมทั้งมีการบันทึกถอดบทเรียนที่ได้รับเพื่อใช้เป็นข้อมูล ความรู้ในการทำงานครั้งต่อๆไป เพื่อให้ผู้รับการนิเทศนำผลการสะท้อนการเรียนรู้ไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป โรงเรียนบ้านลานกระบือ มีวิธีการนิเทศสู่ห้องเรียนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เยี่ยมชั้นเรียนและสังเกตการสอน สอง ชี้แนะและสอนงานเชิงปฏิบัติการ Coaching and Mentoring สาม ประชุมนิเทศติดตามและทบทวนการปฏิบัติงาน สี่ นิเทศบูรณาการสร้างสรรค์กับกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้า นิเทศออนไลน์โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน หก การสรุปและรายงานผลการนิเทศ การดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้ประยุกต์ใช้วิธีการนิเทศแบบปกติ บูรณาการร่วมกับแนวคิดการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโซเชียลมีเดียหรือสังคมออนไลน์ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยวิธีการนิเทศออนไลน์โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน ตามแนวดำเนินการระดับสถานศึกษา ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ดังนี้ ระดับสถานศึกษา ดำเนินการมอบหมายคณะทำงาน จัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ และการบริหารจัดการนิเทศออนไลน์ โดยใช้ข้อมูลเป็นฐานดังนี้ หนึ่ง ประชุมครู เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการนิเทศภายใน สอง ประชุมชี้แจง และร่วมกันจัดทำแผนการนิเทศภายในโรงเรียนบ้านลานกระบือ โดยใช้รูปแบบ Miller Model ภาพสะท้อนสู่ความสำเร็จ เป็นแนวทางการบริหารจัดการกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียน สาม กำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน โดยกำหนดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคนในแต่ละเดือน สี่ สร้างกลุ่มบน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ สมาชิกประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าวิชาการ วิชาการช่วงชั้น ครูผู้สอน นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้ครูบันทึกข้อมูล ภาพถ่าย คลิปวิดีโอ กิจกรรมการเรียนรู้ ผลงานของผู้เรียน ห้า สร้างแบบฟอร์มการนิเทศการสอนออนไลน์ ผ่าน Google Form ดังนี้ แบบฟอร์มการประเมินตนเองของครูผู้สอน แบบฟอร์มการประเมินครูผู้สอนของคณะกรรมการประเมิน แบบฟอร์มการประเมินครูผู้สอนของนักเรียนและผู้ปกครอง ระดับครูผู้สอนและผู้นิเทศ ครูจัดการเรียนรู้และร่วมมือนิเทศซึ่งกันและกัน ดำเนินการตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นวางแผนโดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง ครูวางแผนจัดการเรียนรู้ โดยศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เกี่ยวข้อง ศึกษาหลักสูตร โดยเน้นมาตรฐาน ตัวชี้วัด และสมรรถนะที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่งจุดสอง ครูจัดทำโครงสร้างรายวิชา แผนการจัดการเรียนรู้รายปี ระบุรายละเอียดเป็นหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายคาบ หนึ่งจุดสาม ครูนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้กับทีมนิเทศ หนึ่งจุดสี่ ทีมนิเทศร่วมสนทนา เสนอแนะแบบออนไลน์ ในกลุ่มบน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ ครูผู้สอนนำไปปรับปรุงแก้ไข หนึ่งจุดห้า ครูบันทึกแผนการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มบน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ ที่สมาชิกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ขั้นที่สอง ขั้นจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง ครูจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน โดยเน้นกิจกรรมที่สอดคล้องกับคีย์เวิร์ดและประเด็นสำคัญ คำถาม จากมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร สองจุดสอง ครูบันทึกภาพหรือวิดีโอ กิจกรรมการเรียนรู้ และผลงานของนักเรียน ขั้นที่สาม ขั้นนำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้ ครูนำเสนอภาพ หรือคลิปวิดีโอกิจกรรมการเรียนรู้ หรือข้อมูลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เช่น รูปภาพการจัดกิจกรรม เอกสารประกอบการสอน บันทึกหลังสอน และชิ้นงานของผู้เรียน และอื่นๆอีกมากมาย ในกลุ่มบน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ ขั้นที่สี่ ขั้นนิเทศออนไลน์ สี่จุดหนึ่ง ทีมนิเทศศึกษาข้อมูล กิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูบันทึกไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ สี่จุดสอง ทีมนิเทศเสนอความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในกลุ่มบน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่ม ไลน์ ตามประเด็นในเครื่องมือประกอบการนิเทศออนไลน์ โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน ซึ่งสอดคล้องกับจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียน ขั้นที่ห้า ขั้นสรุปผลการนิเทศ ครูผู้สอนและทีมนิเทศ ร่วมประชุมสรุปผล สะท้อนผล ให้ข้อคิด เสนอแนะเพื่อปรับปรุงพัฒนา ตามประเด็นประกอบการนิเทศออนไลน์ โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์ของแผนการจัดการเรียนกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร ห้าจุดสอง การกำหนดคีย์เวิร์ดประเด็นคำถาม และการนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้าจุดสาม ความสอดคล้องของกิจกรรมการเรียนรู้และจุดเน้นของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้าจุดสี่ การใช้ ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนรู้ ห้าจุดห้า วิธีการและเครื่องมือ วัดและประเมินผล การกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผล ครูผู้สอนและทีมนิเทศจะร่วมดำเนินการตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน เป็นวงจรต่อเนื่องทุกหน่วยการเรียนรู้ และสรุป รายงานการนิเทศภายในเมื่อเสร็จสิ้นปีการศึกษา